สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีแบ่งปันเลขเด่นหวยฮานอยนะคะนำมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นเลขเด่น 3 ตัวมา 1 ตัว ซึ่งใช้ได้ทั้งบนและก็ล่างนะคะ วันนี้เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะว่าจะได้เลขอะไรกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2563 แนวทางเลขเด่นวันนี้ที่แอดมินนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคน จากโปรแกรมสูตรคำนวณหวย Power Rich นั่นก็คือแอดมินดึงมาจากเลขไหลนั่นเองค่ะ แต่เลขไหลของแอดมินในวันนี้เลือกเลขชุดนี้เลยค่ะ เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 5 นะคะ ก็เป็นสูตรที่แอดมินคิดว่าเลขมันน่าจะมาค่ะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่มีโปรแกรมสูตรหวย Power Rich อยู่ในมือ สามารถไปดูได้เลยนะคะว่าเลขไหลตอนนี้บนล่างไหลอะไร หรือแม้แต่ข้างบนอย่างเดียวไหลอะไร ข้างล่างอย่างเดียวไหลอะไร ตัวไหนที่เป็นเลขไหลเพื่อนๆจับมาใช้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับเลขจับคู่ที่แอดมินจะจับให้ก็คือ 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะคะ ส่วนเลข 1 ค่ะ 15 16 17 18 แล้วก็ 19 ค่ะ ตามมาด้วยเลข 5 ค่ะ 55 56 57 58 แล้วก็ 59 นะคะ โอเคค่ะสำหรับในวันนี้ทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขจับคู่แอดมินแบ่งปันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สูตรนี้ก็สวยค่ะ เราดูนะคะ ตามธรรมชาติของสูตร มันจะผิดและก็ถูกเป็นระยะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่มีสูตรใดๆในโลกที่จะถูกตลอดนะคะ สูตรจะมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ ฉะนั้นเทคนิคในการที่เราจะเลือกเลขออกมาใช้นั่นก็คือ ถ้าสูตรไหนเดินยาวๆติดกัน 6-8 รอบ เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าสูตรนั้นกำลังจะผิดค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อย่างสูตรนี้ค่ะ ถูก 1 2 3 4 5 6 ถูกติดกัน 6 วัน ผิด 1 วัน ถูกติดกัน 2 วัน ผิดอีก 1 วัน และถูกติดกัน 3 วัน ตรงนี้ถามว่าสวยไหม ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะอะไรคะ ถ้าถูกติดกันตั้งแต่ 4 รอบขึ้นไปหรือ 5 รอบขึ้นไป อันนั้นเราก็ควรจะประเมินไว้ว่าเลขอาจจะไม่มาได้นะคะ นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือสูตรต่างๆที่แอดมินอยากจะให้เพื่อนๆเห็นค่ะว่า สูตรที่เดินดีก็มี สูตรที่เดินไม่ดีเลยก็มี ฉะนั้นหากเราจะมีสูตรในมือเพียงแค่ 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร และเราต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณกันเองในทุกๆวัน สู้เรามีโปรแกรมทั้งหมด 300 สูตร เอาไว้ให้เพื่อนๆ สามารถเลือกดูว่าในแต่ละสูตรมีสูตรไหนบ้างที่เดิน เราจะย่นระยะเวลาในการคิดในการคำนวณแล้วก็ในการเลือกสูตรง่ายขึ้นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีแค่หนึ่งเลย อันดับแรกเลยก็คือวางสถิติค่ะ มาที่วางสถิตินะคะ ใส่ผลรางวัลของเลขที่ออกค่ะ กดบลิงบลิงปั๊บ แล้วเพื่อนๆก็มาดูที่เลข 2 ตัวได้เลยค่ะ สูตรจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสูตรไปดูสูตรไหนเพื่อนๆก็กด enter ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สูตรก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็การตรวจสอบสูตรก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อดีของการมีโปรแกรมที่จะใช้ในการตรวจสอบสูตรนั่นเองค่ะ และโปรแกรมนี้ไม่ใช่แค่ตรวจสอบสูตรนะคะ โปรแกรมนี้ให้สูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวกับเพื่อนๆถึง 300 สูตรเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมแล้วนะคะ แล้วก็เทคนิคของการเลือกเลขจากโปรแกรมที่เรามีนั่นก็คือ หากสูตรไหนที่เดินยาวติดกัน 6-8 รอบ เราก็ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยค่ะว่าสูตรนั้นอาจจะกำลังผิดได้เลยนะคะ และการที่เรามีสูตรเยอะๆในมือ มันจะช่วยในการตัดสินใจเราให้เราเลือกได้ว่า เอสูตรนี้น่าจะมานะ เราก็เลือกไปใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาดูกันนะคะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ แอดมินก็แนะนำเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมนะคะ มีสูตรนี้ไว้ในมือกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ สำหรับการเล่นเลขรูด 19 ประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะหน้าตาของเลขรูด 19 ประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้ 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ เลข 2 ตัวมา 1 ตัว ให้เล่นรูด 19 ประตูบนและก็ล่าง แต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลข 2 ตัวมา 1 ตัวคืออะไรคะแอดคำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูด 19 ประตูล่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกัน เราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะ ออกจะเสียวหน่อยๆ นั่นก็คือเล่นแค่รูด 19 ประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะ เทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูด 19 ประตูบนล่างเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือให้เลขมา 2 ตัวนะคะ แล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียว ด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้ นั่นก็คือเด่น 7 กับ 8 ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูด แต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือเสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ 0 กับ 4 ฟัน 0 ความหมายก็คือระหว่าง 0 กับ 4 เนี่ยไม่ชอบเล่น 0 กับ 4 ไม่ชอบเล่นเลข 2 ตัวจะเล่นเลขตัวเดียว ก็เลือกเลข 0 ตัวเดียวได้นะคะ หรือถ้าไม่เล่นเลข 0 ตัวเดียว ชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะ 50-50 นะคะ เพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็ 2 ตัวมาตัวเช่นกันค่ะ 2 ตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลข 4 กับเลข 9 แล้วก็สแลชเลข 4 ความหมายก็คือให้เลข 4 กับเลข 9 เน้นเลข 4 นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เลข 3 กับเลข 0 เน้นเลข 0 นะคะ ด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะ และเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตอง ความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเทคนิคนะคะ ส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะ 2 ตัวมา 1 ตัวค่ะ ให้เลข 2 กับเลข 0 ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ คือตัวเน้น แสดงว่าระหว่าง 2 กับ 0 เนี่ย เน้นเลข 2 นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ค่ะ ล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไป ให้เด่น 6 กับ 7 และเน้นที่เลข 6 นะคะ ตรงนี้ก็คือจับคู่ให้ จับคู่ให้ แล้วก็อันนี้มีเลข 3 ตัวให้ แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้ โอเคค่ะ นี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะ ให้เลข 4 กับเลข 5 เน้นที่เลข 4 นะคะ ให้เลข 2 กับเลข 3 เน้นเลข 2 ค่ะ อันนี้ก็ให้ 1 กับ 2 แล้วก็เจาะ ส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะ จะบอกว่ามีถูก แล้วก็มีฟันนะคะ แล้วก็มีเจาะ อันนี้ก็มีถูก มีฟัน มีเจาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือถูกเฉยๆแอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟัน เราก็สามารถดูเองได้นะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ ถูกค่ะ มีเจาะด้วย มีฟันด้วยนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ เอาต่อไปค่ะ หลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ความหมายก็คืออาจจะมีแอด 2-3 ท่านสลับกันมาวางเลขให้ ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะ หรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือก 1 คน และเลือก 1 อย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ
มาค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เลขเด่น 2 ตัวมาตัวเหมือนกันค่ะ แต่สังเกตนะคะ ไม่ได้เขียนว่ารูด 19 ประตูบนล่าง เขียนมาแค่ 4 กับ 7 แล้วก็มีวงเล็บ 4 เห็นไหมคะ วิธีการตามหลักสากลทั่วไป เลขเด่นจะต้องแทงรูด 19 ประตูทั้งบนและล่างเสมอนะคะจำไว้เลยนะคะ เลขเด่น 2 ตัวจะต้องแทงรูด 19 ประตูทั้งบนและล่างเสมอค่ะจำไว้เลยนะคะ โอเคนะคะ ย้ำย้ำย้ำเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เขียนอะไรเลย เราก็จะต้องรู้ในทันทีเลยว่าให้เลขมาอย่างเงี้ยค่ะ รูด 19 ประตูแน่นอน บนล่างแน่นอน ให้มา 2 ตัวอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในวงเล็บเนี่ยค่ะ ในวงเล็บเนี่ยค่ะ คือเลขฟันค่ะ หรือเลขที่เขาเน้นให้แล้วค่ะว่ารอบนี้นะ เน้นเลข 4 นะ
เห็นไหมคะ ไม่เขียนว่ารูด ให้เลข 4 ให้เลข 7 เลข 4 อยู่ในวงเล็บ แสดงว่าเน้นเลข 4 ค่ะ ก็คือฟันเลข 4 นั่นเองนะคะ ทีนี้มีข้างล่างข้างหลังเนี่ยค่ะ จะมีเลข 2 ตัวด้วยแสดงว่า อันนี้ก็คือยาวมาก ถูกยาวมาก ข้างล่างนี่จะมีตัวเจาะให้ด้วย เหมือนอย่างตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ คือด้านล่างจะมีเจาะให้ด้วยว่าเจาะอะไรในเลขเด่นของแต่ละรอบนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัดมาให้ดูค่ะว่ามันถูกเยอะขนาดไหน สังเกตนะคะ 2 ตัวมาตัวถูกบ่อยไหม สีแดงเนี่ยค่ะถูกเห็นไหมคะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ ถ้าเพื่อนๆวางแผนกำไรแล้วหรือยังคะกำไรแล้วใช่ไหมคะ เห็นภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ให้ดูที่เลขฟันค่ะ ถ้าเราเลือกเล่นแค่ตัวเดียว เราจะเล่นฟันหรือไม่ฟัน ถ้าเราเล่นฟันค่ะ ฟันเข้าบ่อยไหม นี่ก็ฟัน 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 เห็นไหมคะ มันจะมีฟันกับไม่ฟันเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีฟันแล้วก็ไม่ฟัน ถามว่าเล่นเลขฟันตัวเดียวก็ต้องวางแผนค่ะ ถ้าวางแผนแล้วได้กำไรแล้ว 200 300 จะเอากำไรเป็น 500 พอเราวางแผนการลงทุนเราเล่นแล้วเราได้ตามแผนแล้ว เราก็หยุดเล่นเลยค่ะในวันนั้น แค่นี้เองค่ะ เทคนิคในการเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกๆ ครั้งค่ะ เทคนิคในการเล่นก็คือ 2 ตัวบนล่างทุน 76 กำไร 14 หรือถ้าตัวเดียวบนล่างทุนก็ 38 กำไร 52 หรือจะเล่นทั้ง 2 ตัวแต่เลือกบนอย่างเดียวก็ทุน 38 เหมือนกัน หรือจะเล่นทั้ง 2 ตัวล่างอย่างเดียวก็ทุน 38 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดแล้วก็หลักการคิดได้สอนไว้แล้ว เพื่อนๆเอาไปใช้นะคะ ส่วนเลขเจาะก็คือจะเล่นแต่เลขเจาะก็เหมือนเดิมค่ะ ทุนก็ 40 กำไร 50 นะคะ เลขเจาะเข้าดีไหมบางทีเข้าไม่ดี เราดูแล้วล่ะมันเสี่ยงเราก็ไม่ต้องเล่นนะคะ โอเคค่ะ ไม่งงนะคะสำหรับการวางเลขอย่างนี้ คือ 2 ตัวมาตัวในวงเล็บคือเน้นหรือฟัน โอเคนะคะ ไม่ยากค่ะ หลักสำคัญของการลงทุนนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือ เลือกเล่นเพียงอย่างเดียวค่ะ ชอบแบบไหนเลือกอย่างเดียว เลือกได้แล้ววางแผนการลงทุนและเล่นจนได้กำไร แล้วหยุดค่ะ ได้กำไรแล้วหยุดนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ได้แล้วหยุดคือผู้ชนะนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็จะเก่งกันทุกคนแล้วค่ะ เล่นแล้วก็จะได้แต่เงินกันทุกวันทุกวันละค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ
เริ่มต้นกันเลยนะคะกับเลขปักค่ะ วันนี้แอดมินเอามารีวิวให้ดูเป็นเลขปัก 6 ตัวนะคะ เลขปัก 6 ตัวเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เลขปัก 6 ตัวก็คือเลขที่บอกหลักมาให้ และก็มีเลขมาให้ 6 ตัว ตัวอย่างตรงนี้นะคะ 10 บน รูดหน้าบน อันนี้ก็คือปักหลัก 10 ข้างบนนั่นเองค่ะ ทีนี้เลขมี 0 1 2 3 4 9 เห็นไหมคะ นี่คือตัวเลขที่เราจะต้องนำไปเล่นนะคะ และมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเลขปักหลักนะคะ ก็คือให้หลัก 10 บน 6 ตัวค่ะ ทีนี้ดูนะคะ หลัก 10 บน 6 ตัว ถ้าเราเล่นปัก 6 ตัว เราจะมีทุนทั้งหมด 60 ตัวนะคะ และถ้าเราเทียบอัตราส่วนที่ตัวละ 1 ตัวละ 1 บาท เราจะได้อยู่ที่ 30 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าท่านใดเล่นตัวละ 5 บาท เราก็จะลงทุน 300 กำไรที่จะได้ก็คือ 150 บาทนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่เล่น 10 บาท ทุนจะอยู่ที่ 600 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ แต่ไม่ว่าเราจะวางแผนการลงทุนเท่าไหร่ เน้นๆเลยก็คือได้ตามเป้าแล้วให้หยุดนะคะ และก็ถอนกำไรออกมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ตรงนี้เป็นรีวิวนะคะ 10 บนค่ะ ให้เลขมาตามนี้นะคะ และก็ด้านล่างตรงนี้ซึ่งมันยาวเกินไปแอดมินไม่ได้ลงให้ จะมีหลักหน่วยให้ค่ะ ว่าหลักหน่วยทั้งหมด 8 ตัวมีเลขอะไรบ้างนะคะ และเราเล่นตามเลขปักก็คือ ถ้าเราเล่นปักตามนี้เลยก็คือ 60 ทุน 60 ตัวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถูกถูกถูก 3 รอบก็สามารถถอนได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเราได้กำไร 30 บาท 30 บาท 30 บาท 3 รอบเท่าไหร่คะ 90 บาทใช่ไหมคะ ถ้าคุณไหนเล่นตัวละ 5 บาท 3 รอบเป็นเท่าไหร่คะ 450 บาท เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นเงินนะคะ ถ้าท่านใดที่เล่นตัวละ 10 บาท 3 รอบจะได้ 900 บาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคการเล่นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราถอนไปแล้ว เรามาเล่นอีก ก็จะถูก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 นะคะ ซึ่งในบางครั้งการวางเลขถ้าเจอเลขไหลดีๆ ก็จะถูกยาวติดกัน 4-5 รอบ หรืออาจจะยาวถึง 6 รอบได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เพื่อนๆดูดีๆนะคะ หลังจากที่ถูกเลขปักไปแล้ว จะเห็นว่าบางทีแอดมินจะเขียนข้างหลังให้ 4 2 2 3 3 อันนี้คืออะไรคะ คือการนำเลขหลัก 10 บนไปจับคู่กับหลักหน่วย 8 ตัวนั่นเองค่ะ ถ้าการจับคู่ถูก อันนี้หลัก 10 เลข 4 หลักหน่วยแอดมินมีเลข 2 เห็นไหมคะ แต่ว่าตรงนี้แอดมินโชว์ไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ คือเลขมันยาว <laughs> อันนี้ก็คือ 4 2 ถูกค่ะ ถูกเลขเจาะนะคะคำว่าเลขเจาะก็คือถ้าเราจับมัดนะคะ เราก็จะได้กำไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือถ้าจับมัดนะคะ เราก็จะได้กำไรค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ถูกจับคู่ ถูกจับคู่ ถูกจับคู่นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วการจับคู่มันได้เงินยังไงคะแอด นี่เลยค่ะ วิธีการเล่นเลขชุดนี้เราจะส่งโพยเดิมนะคะ ก็คือเราจะจิ้มรอบแรกรอบเดียว ในรอบถัดๆไปไม่ต้องจิ้มแล้วค่ะ ดึงโพยขึ้นมาแล้วก็ใส่จำนวนเงินได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีบอกหลักหน่วยนี่ค่ะ ซึ่งอันแรกนี้อาจจะมองไม่เห็น เพื่อนๆดูที่ตรงนี้เลยนะคะ หลัก10บนค่ะ มีเลขมาให้6ตัว ถ้าใครเล่นแค่ปักหลักก็ปักค่ะ ถูกค่ะ ผิดผิด แล้วก็ถูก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 นะคะ ทีนี้ถ้าใครจะเล่นมัดหน่วย มัดหน่วยคืออะไร ให้เราเอาหลัก10ทีละตัวมาจับคู่กับหลักหน่วย หลัก10 6ตัว หลักหน่วย8ตัว เราจะได้เลขทั้งหมด48ตัวค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ส่งโพยเดิม ปักทุน600กำไร300ที่เขียนให้ตรงนี้คือทุนตัวละ10บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆปักอย่างเดียวเพื่อนๆจะได้กำไรรอบละ300ถ้าเพื่อนๆเล่นมัด มัดก็คือเอาหลัก10บน จับคู่กับหลักหน่วยบน6 8 48 เราจะได้เลขทั้งหมด48ตัวนั่นเองค่ะ เราก็จะลงทุนตัวละ10บาทก็คือ480บาท กำไรที่เราจะได้ก็คือ420บาทนั่นเองค่ะ ส่วนเลขวินทุน300กำไร600 วินคืออะไรนะ วินก็คือการเอาเลข6ตัวตรงนี้มาวินกันเองนะคะคำว่าวินก็คือจับคู่กันเองภายในกลุ่มตัวเลขนี้เองค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเลขอยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าเลขวินคืออะไร เพียงแต่ว่าเลขมัดอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ง่ายๆก็คือเอาหลัก10ไปจับคู่กับหลักหน่วย และ แอดมินก็บอกว่าหน่วยมีเลขตามนี้แต่ไม่มีเลข5กับเลข6ฉะนั้นถ้าเราเอาหลัก10ก็คือเลข0เวลาเราเอาไปเล่นเอาไปแทงก็0 0อะไรบ้างคะ0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 7 0 8 แล้วก็09ค่ะเราก็จะได้เลขทั้งหมด8ตัวใช่ไหมคะทีนี้อย่างละ8ตัว8 6ก็48ตัวนั่นเองค่ะเห็นไหมคะทีนี้เลขมีจับคู่เยอะไหมก็ถูกตามที่เห็นนี้ค่ะโอเคไหมคะและนี่ก็คือเทคนิคการลงทุนค่ะเห็นไหมคะปัก600กำไร300ถ้าเรามัดก็จะลดต้นทุนอีกกำไรก็เพิ่มนิดหน่อยแต่ถ้าใครเล่นวินก็เสี่ยงหน่อยเพราะบางครั้งอาจจะไม่ถูกติดกันโอเคค่ะทีนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง2ตัวเอาให้ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นที่หลากหลายนะคะ และสำหรับเลขที่แอดมินวางเป็นเลขวิน8ตัวนะคะเลขวิน8ตัวเมื่อเราจับคู่เลข8ตัวนั้นได้แล้วเราจะได้เลขทั้งหมด56ตัวนะคะและนั่นก็คือกำไรอยู่ที่34นั่นเองค่ะและถ้าเพื่อนๆลงทุนตัวละ5บาททุนจะอยู่ที่280และเราจะได้กำไรที่170บาทค่ะหากลงทุนตัวละ10บาททุนจะอยู่ที่560และจะได้กำไรอยู่ที่340นั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะได้แล้วหยุดคือผู้ชนะค่ะเราจะเก็บกำไรไปทุกวันวันละนิดค่ะและเลขที่แอดมินวางให้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะวินล่างนั่นเองค่ะวินล่างก็จะมีไม่มีเลขอะไรบ้างแอดมินก็จะจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการแทงวินล่างไปกลับก็คือกดเลข2ตัวล่างแล้วก็กดกลับเลขด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จิ้มเลขตามที่จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเล่นตัวละกี่บาทก็รอผลกันได้เลยค่ะ แอดมินจะเขียนไว้ว่า2รอบถอนนะ หมายความว่าถ้าเราได้2รอบเราก็ได้กำไรไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะหยุดเล่นได้เลยค่ะ หรือบางครั้งเข้าถูกติดกัน3รอบ เราก็ได้กำไรเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆสำหรับการเล่นเลขยี่กีนั่นเองค่ะ วิน8ตัวนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่า แล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะคำตอบนะคะแอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือแทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า วางเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะ เรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ